วันนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารในช่วงการทำ Work from Anywhere นะคะ เอ่อ เพราะว่า เอ่อ มันการทำ Work from Anywhere เนี่ยมันคงจะ จะต้องแบบว่าอยู่กับเราไปอีกนานอีกหลายๆ อีกหลายเดือน แล้วก็น่าอาจจะเป็นนโยบายที่จะต้องทำไปตลอดเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เรา เราไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ ไม่ได้คอนแทคกันเนี่ย เวลาเราอยู่ต่อหน้าเนี่ยมันก็ยังสื่อสารกันยากเลย แต่ค่อยกว่าจะเข้าใจกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราสื่อสารทางไกลอะ จะทำยังไงให้ เอ่อ มันสื่อสารแล้ว เอ่อ มีประสิทธิภาพนะคะ สามารถที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ เอ่อ ทำให้เกิดประสิทธิผลด้วยนะคะ ทำให้เกิดการทำงานได้อย่าง ตามเป้าหมายนะคะ ตาม ตาม ตามความคาดหวังที่ ที่ ที่วางเอาไว้นะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ การสื่อสารเนี่ยนะคะ สำหรับองค์กรใหญ่ๆนะ อันนี้พี่กิมเน้นสำหรับองค์กรใหญ่ๆ เพราะว่าหน่วยงานรัฐเนี่ย เอ่อ แล้วก็ที่ทำงานพี่กิมเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่นะคะ เป็นหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ ซึ่ง เอ่อ กว่าจะปู policy นโยบายลงไปถึงผู้ปฏิบัติงานน่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบต้องผ่านหลายขั้นตอนนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย เอ่อ หลายสายรอง หลายแผนก หลาย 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 เอ่อ ฝ่ายนะคะ หลายกองนะคะ แตกย่อยกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะ ลองคิดสภาพดูว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเกือบ สองหมื่น คนนะคะ เราจะปูนโยบายลงไปยังไงให้ถึงแล้วก็ให้เข้าใจ กันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของการปูนโยบายนะ ก็คือว่าในการที่อาจจะเอานโยบาย policy อะไรลงมาเนี่ย มันควรจะต้องชัดเจน เรียบง่าย เคลียร์นะคะ แล้วต้องมาจากช่องทางที่เป็น Official นะคะ ที่ทุกคนในที่ทำงานน่ะรู้ว่าช่องทางนี้เป็นช่องทาง Official นะ อาจจะมีแบบ สอง สาม สี่ ช่องทาง เช่น อ่า ช่องทางแรกเนี่ยเป็นอีเมลแน่นอน เป็น corporate email นะคะ เป็นอีเมลของหน่วยงานนะคะ ช่องทางที่สองเนี่ยมันก็น่าจะต้องเป็น เอ่อ บางหน่วยงานเริ่มมีเพจและ Official Page นะคะ ที่เข้าไปแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่อง เรื่องนโยบาย เอ่อ เรื่องคำสั่งต่างๆ เกี่ยวกับการทำหรือแนวทางการปฏิบัติในการทำ Work from Anywhere นะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะมี Official ไลน์ นะคะ หรืออาจจะมีช่องทางเว็บเพจนะ แต่ทางเว็บเพจเนี่ยคนก็ไม่ค่อยใช้แล้ว อาจจะแบบใช้สำหรับ ประสานงานติดต่อกับคนภายนอกนะคะ ฉะนั้นในหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณสาม สาม สามอย่างนี่แหละนะคะ ที่เป็นที่ไปแปะ ไปแปะ ไปแปะ เอ่อ policy นโยบายได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ ข้อมูลก็ควรที่จะต้องเข้าถึงง่ายเนาะ แล้วก็ดูซ้ำได้นะคะ เข้าไปกดดูซ้ำได้ แล้วก็รู้ว่ามาจากแหล่งนี้นะนะคะ ข้อที่สองเนี่ย เอ่อ ก่อนที่จะออกมาเป็นนโยบายนะ ผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องที่จะตัดสินใจให้รวดเร็วนะคะ ว่า เอ่อ เราก็ต้องตัดสินใจบนพื้นฐานความจริงด้วย ว่า เอ่อ ใครบ้างที่ควรจะต้องทำ Work from Anywhere งานในลักษณะไหนนะคะ แล้ว เอ่อ ใครบ้างที่ทำ Work from Anywhere ไม่ได้ หรือการจัด การจัดเวรที่ต้องมาที่ออฟฟิศบ้าง แล้วก็ให้ทำงานอยู่ที่บ้านบ้างนะคะ มันต้อง มันต้องรีบ อ่า รีบ รีบ เอ่อ ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลในความเป็นจริง บนพื้นฐานของข้อมูลความเป็นจริงเนี่ย เอ่อ พี่ก็เสนอแนะว่าจริงๆแล้วอะเราจะต้องทำงาน Work from Anywhere ไปยาวเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องตั้งกลุ่ม study แล้วนะคะ ตั้งกลุ่มแบบแบบฉุกเฉินเลย brainstorm กันนะคะ ระหว่างคนที่แบบเก่งๆ คนที่มีความคิดว่างานอย่างที่บอกว่างานประเภทไหนอะมันควรทำ Work from Anywhere ทำยังไงให้มีประสิทธิผลนะคะ แล้วทำยังไงให้ เอ่อ ให้มันมี เค พี ไอ ที่รองรับได้อย่างชัดเจนนะคะ อย่าง อย่างงานบางงาน เช่นเป็นพวกงานเซลล์อะไรอย่างเงี้ย มันมี เค พี ไอ ชัดเจนได้อะ เอ่อ ยอด call นะคะ แต่ละวัน ยอดขายอะไรอย่างเงี้ย แต่งานบางงานอะมัน มันนับเป็น เอ่อ quantitative ไม่ได้นะคะ แล้ว เอ่อ จำนวนงานเข้ามา มันก็มีมาเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้จำกัดอย่างเงี้ย แล้ว due date งานมันก็เร่งรีบตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันจะทำ จะวัด เค พี ไอ สำหรับงานเหล่านั้นได้ยังไงนะคะ ก็ต้องลงมาดูแล เอ่อ ด้วยการที่ acquire นะคะ ข้อมูล เอ่อ สอบถามข้อมูลไปยังหน้างานเลย ไปให้ถึงตัวผู้ปฏิบัติงาน ไปให้ถึงตัวหัวหน้างานนะคะ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาถัดๆๆมาว่าคุณเจอปัญหาอะไร งานคุณทำได้ไหม ให้ ให้ส่งข้อเสนอแนะ แล้วก็เอารวบรวมเข้าไปนะคะ แล้วก็แนะนำว่าควรจะต้องมีระบบฐานข้อมูล และระบบ เอ ไอ Data Analytics มาช่วยกันวิเคราะห์นะ มาช่วยในวิเคราะห์ แล้วก็มีนักวิชาการ หรือว่า อ่า ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาช่วย แต่ว่าต้องเร่งดำเนินการเพื่อที่จะ launch นโยบายที่มันเป็นจริงอะ ที่มันใช้ได้ practical อะออกมาสักทีนึงนะคะ เพราะถึงอย่างไรก็ตามอะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อ มันคงต้องทำอีกยาว แต่ทีนี้มันจะปล่อยให้พนักงานคิดกันเอง คือปูนโยบายมากว้างๆ แล้วให้คิดกันเอง ไปหาแนวทางการปฏิบัติเองนะคะ แล้วก็ มัน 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 มันก็ไปสร้างความลำบากให้กับคนทำงานเขาเหมือนกันนะคะ โดยที่แบบจะวัดแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวเงี้ย แต่ แต่ไม่มีชูช่วยเขาเลยนะคะ ก็ต้องเร่งดำเนินการนะคะในส่วนนี้ นี่ข้อที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเรื่องของการสื่อสารนโยบายหรือว่าแนวทางการปฏิบัติงานเนี่ย รวมถึงความคาดหวังต่างๆเนี่ย ลงไปให้กับผู้ปฏิบัติงาน มันต้องเรียบง่าย ชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะ จากผู้บริหารลงไปเรียบง่าย ชัดเจน ตรงไปตรงมา มีความจริงใจนะ แล้วก็ เอ่อ ยังไงอะ มันไม่ควรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในสภาวะฉุกเฉินจริงๆอะ มัน มันควรจะวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนได้ ไม่ใช่แบบเช้าสายบ่ายเย็น พูดอย่างงี้สั่งแบบนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็มีคำสั่งหลาย หลายทิศหลายทาง มีคำสั่งมาจากหลายที่นะคะ จนไม่รู้จะเชื่อใคร เชื่อใครดีนะคะ เอ่อ แล้วก็ อ่ะ หรือว่านายแบบที่ท็อปขององค์การคิดแบบนึงนะคะ สั่งการรีบสั่งการลงมา แต่ว่ามันไม่เป็นที่ความคิดเหล่านี้มันไม่เป็นที่ยอมรับมันไม่ practical หน่วยงานในระดับฝ่ายหรือในระดับ อ่า สายรองหรืออะไรเงี้ย ทำตามไม่ได้อะ ก็แบบ เอ่อ มา มายังไงอะ มันก็มาตีความกัน มา เอ่อ เครียดกัน มาแบบไซโคซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยว่าแบบ แล้วเกิดมันก็ทำให้เกิด เอ่อ untrust นะคะ ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันในหน่วยงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มัน มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริหารที่เป็นระดับ ซี อี โอ top หรือว่า top ขององค์กรเนี่ย ควรจะต้องแบบว่า ลองพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีว่า เอ่อ นโยบายต่างๆ มันจะมีผลกระทบลดหลั่นลงไป เอ่อ ต่อ ต่อคนทำงานที่ใต้ ใต้บังคับบัญชาลงไปเนี่ย แต่ละที่แต่ละแห่งอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ลอง ลองออกนโย ออกนโยบายที่มันค่อนข้างจะแบบ เออ <laughs> ใช้ได้ครอบคลุมเป็นกลางและ practical แล้วก็มี guideline ช่วยหน่อยนะคะ ทีนี้ อ่า นอกจากนั้นเนี่ยการสื่อสารนะคะ ก็เสริมจากข้อสามเนี่ย หรือนโยบายเนี่ย หรือคำสั่งต่างๆเนี่ย มันไม่ควรจะย้อนแย้งนะคะ คำว่าย้อนแย้งก็คือว่ามัน มันดูเหมือนมัน มันไม่จริงใจ เอ่อ นโยบายออกมาอย่างหนึ่ง ในความทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ ในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้เก็บข้อมูล ไม่ได้วิเคราะห์ทั้งหมด ไม่ได้เก็บข้อมูลของหน่วยงานครบทั้งหมด ของลักษณะงานทั้งหมด เอ่อ เอาเข้าไป เอา เอาเข้าไปประมวลผลก่อนในการที่จะ เอ่อ ตัดสินใจหรือว่าปูนโยบายและคำสั่งออกมาเนี่ย มันทำให้เกิดบางเรื่องมันเกิดการย้อนแย้ง อย่างเช่น อ่ะ สั่งบอกว่า เออ โควิดมาต้องทำงานที่บ้านทั้งหมดนะ เพราะว่ารัฐบาลสั่งมานะคะ ให้เอายอดต้อง ต้องแบบ เออ ส่งยอดว่าเนี่ยมีคนทำงานอยู่ หมื่นห้าพัน คน หมื่น หมื่นห้าพันคน เอ่อ มีคนมาทำงานที่ทำงานกี่คน ต้องให้ลดให้จำนวนลงให้มากที่สุดเนี่ย การ การคำสั่งแบบนี้มันเป็นคำสั่งที่มันไม่ได้ดูมูลเหตุและความ ความเป็นจริงนะคะ เอาแต่ตัวเลขเอายอดอะ เอ่อ มัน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 ก็จะย้อนแย้งว่าแบบเออเนี่ยแต่ว่างานต้องไม่เสียนะ เออเราก็ต้องได้ผลงานออกมาแบบใกล้เคียงแบบเดิม ถ้างานเสียก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมันมันเป็นเรื่องอะไรที่มันย้อนแย้งแล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิด untrust นะคะเอ่อพนักงานเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้รับความจริงใจอะ <chuckles> มันได้รับความกดดันนะคะ เพราะว่า คุณจะเอาทุกอย่างเลย คุณจะเอาทั้งยอดในการที่จะทำ Work from Anywhere แต่แล้วคุณก็จะต้องเอาผลงานด้วย เอ่อแล้วที่เลวร้ายกว่านั้นเนี่ยเกิดความขัดแย้งกันเอง ย้อนแย้งกันเอง ในระระระดับฝ่ายบริหารระดับบนกับฝ่ายระดับบริหารระดับฝ่ายระดับรองลงมาที่มันอยู่ใกล้ชิดพนักงานขึ้นมา เกิดมีแบบ <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้เลย บางคนก็ไปตีความผิดอะในในในคำสั่งอะก็มาเกิด local rules ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่า local rules ก็คือว่ามีแนวทางปฏิบัติเป็นของตัวเองขึ้นมา แต่จริงๆอะ เอ่อพี่เข้าใจว่า local rules จะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่มันจะเกิดมาจากแบบนโยบายใหญ่มันไม่มันมันอาจจะไม่ practical นะคะหนึ่งส่วนหรือว่าการตีความนะคะ ถ้าอะไรที่มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนใช้ภาษายุ่งยาก หรือว่าใช้อารมณ์เข้ามาในภาษาเยอะเกินไปตรงนั้นน่ะ ไม่ชัดเจนอะ แล้วแหล่งที่มาของคำเยอะแยะเนี่ยมันทำให้ตีความผิดพอตีความผิดเนี่ยก็มาใช้เอ่อ เข้าใจผิดก็มามาปูใช้ระเบียบอ่าเฉพาะเฉพาะที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากวิงวอนว่า ลองดูนะคะเร่งดำเนินการเรื่องนี้กันเถอะ ว่ามามาดูเลยคิดภาพองค์รวม brainstorm นะคะกลยุทธ์ยุทธศาสตร์อะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้งัดขึ้นมาเพราะว่ามันมันมีผลต่อเอ่อ performance นะคะของพวกเราแล้วก็มีมีผลต่อสุขภาพจิตสุขภาพกายของคนทำงานด้วยนะคะ อันนี้ข้อห้านะก็คือว่าควรจะเป็นการสื่อสารลงมาควรจะ supportive เอ่อเป็น positive ด้วย supportive ด้วยหมายความว่าไงก็คือว่า ไม่ใช่แบบเอาแต่สั่ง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 อย่างเดียว มีรับนโยบายมาจากเจ้านายวันนี้ออกคำสั่งนี้ เอ่อเอ่อหรือว่าเจ้านายไปไปโพสต์ในเพจพูดแบบพูดแบบเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นนโยบายมา พูด เขียนออกไปตูมตูมตูมพูดมาตึม ก็สั่งกันต่อมาในไลน์มั่งในเพจบ้างสั่งต่อมานะคะโดยที่โดยที่โดยโดยโดยที่ มันอาจจะยังไม่ได้รับการกลั่นกรองมา คนที่รับสารมาก็เอามาส่ง forward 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 ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่นึกถึงใจคน นึกถึงใจคนที่รับสารอะ บางทีบางทีคำสั่งต่างๆมันก็มีมีมีย้อนแย้งจากผู้ว่าการมาอย่างหนึ่ง จากเอ่อรองผู้ว่าการสายบริหารมาอีกอย่างหนึ่งจากเอ่อรองผู้ว่าการของเราเองมาอีกแบบหนึ่ง <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> หรือว่าแนวทางปฏิบัติของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันก็ไปก๊อบปี้ของฝ่ายหนึ่งอะมามาแปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา forward ต่อแล้วก็สั่ง สั่งไปเรื่อยๆอะ โดยที่ เอ่อ ไม่ดู impact นะคะ ไม่กลั่นกรองก่อน ไม่ดู impact ว่าจริงๆแล้วอะพนักงานอะไม่ใช่ทุกคนนะสามารถที่จะกลั่นกรองข่าวหรือว่า policy นโยบายแบบนี้ได้ หรือจะคิดได้ หรือจะตัดสินใจได้ ถ้าเขาตัดสินใจแบบเหมือนได้อะ เขาก็ต้องเป็นผู้บริหารระดับบนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะว่า เอ่อ ความรู้ knowledge หรือความเข้าใจมัน มัน หรือว่าการมองภาพรวมมันไม่เห็น มันไม่เห็น เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ใน ในมุมของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ เอ่อ ผู้บริหารไม่พยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ เราก็สั่งลงไป ไม่ support และไม่รับฟังนะคะ ไม่รับฟังว่าปัญหามันเอาไปทำได้ไหม ทำได้จริงไหม แล้วมันพอจะมีข้อยกเว้นไหมใน ในเรื่องบางเรื่อง ข้อยกเว้นเขามีความจำเป็นเรื่องอะไร อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น พี่ พี่ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆก็คือว่า เอ่อ งานของพี่เนี่ยต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ การจัดซื้อจัดหาเรื่องเกี่ยวกับสัญญาบริหารสัญญานะคะ เอ่อ ซึ่งมันก็จะมีข้อร้องเรียนมาอย่างเงี้ย เราต้องตอบข้อร้องเรียนภายใน สิบห้า วันนะคะ ไม่รวมวันหยุดด้วยอย่างเงี้ย ทำยังไงอะ แต่คุณบังคับมาบอกว่าต้องทำ work from anywhere เออ เราเช็คยอดด้วย ถ้าจะเข้ามาที่ทำงานนี่นะ จะต้องแจ้งคนนั้นคนนี้ก่อนหรืออะไรเงี้ย คือมัน มันลำบากไปหมดเลยอะ มันทั้งที่เราต้อง ต้องเข้าไปช่วยเหลือหน่วยงานเพื่อที่จะตอบข้อร้องเรียนนั้นน่ะ กลับออกไปให้ทันภายในกำหนด ถ้าไม่ทันเนี่ยมันก็จะมี เอ่อ ความผิดหรือว่ามันก็จะมีผล ผลเสียตามมานะคะ หรือว่าเราต้องเกิดงานงอกขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วเกิด เอ่อ มีส่งผลต่อ stakeholder ทั้งหลายอะไรเงี้ย ส่งผลเสียนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย มัน มันก็ต้องผู้บริหารก็ต้องเข้ามาช่วยตัดสินใจว่า เออ อันนี้งานเร่งด่วนต้องเข้ามาทำนะ ทำให้เสร็จนะ ทีนี้บางครั้งในงานที่เรา เอ่อ ไม่ support หรือว่าปูนโยบายลงไปเลย คนมีหลายประเภทนะคะ บางทีบางคนเนี่ยรับคำสั่งเลย บอกให้ work from home อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลย ไม่ออกมา ไม่ไปไหน ไม่อะไรจนสุขภาพจิตเสีย เนี่ย อย่างเงี้ยก็มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน <laughs> มันต้องเร่งแล้วล่ะ ต้องเร่ง เร่ง เร่ง เร่งดูแลในเรื่องนี้นะคะ อย่าให้มัน unclear อย่าให้มันแบบว่าการสื่อสารในเชิงลบแล้วก็สั่งอย่างเดียว แล้วไม่ support ไม่ facilitate นะคะ ไม่ดูปัญหานะคะ นี้ข้อสุดท้ายแล้วแหละ เออ ก็คือว่าผู้รับสารนะ ก็ต้องมีวิจารณญาณ ต้องฝึกตัวเองนะ เพราะว่าเราต้องทำงาน work from anywhere ก็ต้องหัดฝึกตัดสินใจแล้ว บางคำสั่งมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องใช้วิจารณญาณแล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไง บางเรื่องก็ต้องเข้ามาทำงานที่ทำงาน ถ้ามันด่วนมันจำเป็น บางเรื่องก็ทำที่บ้านได้ ไม่ใช่ว่าเรายึดตัวเราเองเป็นสรณะเลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจผู้บังคับบัญชาด้วย ต้องทำความเข้าใจผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าแบบแชร์ แชร์ข้อมูลที่มาจากแหล่งมั่วซั่วไปหมดนะคะ แล้วก็เข้าไปเอาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ และช่วยเหลือกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อ คนทำงานก็ต้อง support หมายถึงว่า communicate แบบ เอ่อ supportive เหมือนกัน กลับไปยังผู้บริหารเหมือนกัน ไม่ใช้อารมณ์นะคะ คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราใช้อารมณ์เนี่ย มันเครียดอยู่แล้ว มัน มันจะไปกันต่อกันไม่ได้เลย แล้ว แล้วทุกอย่างมันก็จะแย่ลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กิฟฝากเอาไว้หน่อยนึงนะคะ ว่า เอ่อ สังคมเราจะอยู่ร่วมกันได้นะ เรายังไงเราก็ยังเป็นมนุษย์ที่ต้องการการติดต่อการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ แต่เราก็ต้อง เอ่อ คิดเรื่องนี้กันให้ดี กลั่นกรองกันให้ดี แล้วหาวิธีการ การ อ่า กลยุทธ์นะคะ มาช่วยกันดูแล ทำให้งานเรามันไปได้ ทำให้ความรู้สึกของคนมันไปได้นะคะ ทำให้คน Happy นะคะ แล้วก็งานก็สำเร็จด้วยนะคะ มีความสุขด้วยนะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ก็ฝากเอาไว้หน่อยนึง แล้วก็พี่ฝาก อ่า เอ่อ กดไลค์ก็ได้ กดแชร์ก็ได้นะคะ follow เพจพี่กิฟนี่ยิ่งดีใหญ่เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ความสุขความสำเร็จนะคะ ทักษะการพัฒนาตัวเอง แล้วก็การพัฒนาจิตวิญญาณด้วยค่ะ ก็เดี๋ยววันหน้าจะมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็เรื่องอื่นๆ มาแชร์เพิ่มนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ